สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบังอยู่ที่สยามทาคาชิมายะนะคะ ที่ ICONSIAM นะเราก็มาเจอกับบูธบูธหนึ่งค่ะทุกคนที่เขาจัดเล่นใหญ่มากๆ เรียกว่าใหญ่สุดในไทยแล้วเท่าที่เขาเคยจัดมานะคะ นั่นก็คือบูธของ HAKUHODO ค่ะ ใครที่เล็งแปรงคุณภาพดีของญี่ปุ่นไว้อยู่นะคะ แบรนด์นี้พลาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าประวัติยาวนานขายดีมากๆคุณภาพสูงมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันเต็มๆเลยมีอะไรน่าสนใจตามมาเลยค่ะ ทุกคนน่าจะเห็นนะว่าแปรงเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เรียกว่ายกเคาน์เตอร์ญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่เลยนะคะแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นเลยนะคะ แต่เชื่อว่าใครที่เดินมาถึงตรงเนี้ยอาจจะงงว่าแบบฉันต้องซื้ออะไรดีนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำดีกว่าว่า best seller ของเขามีชิ้นไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอตัวช่วยนิดนึงค่ะ บินตรงมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคนโอเนไงชิมัส
あの一番売れてる商品はあのチーク用のブラシになるんですけれども、
あー、はいはいはい。
こちらが一番売れ筋のもので、一番ベーシックな形で色の出方もあのソフトで重ねて色味を調節できるようなタイプですね。
あはい。うん。ああ、そうですか。お、
はい。
すっごい柔らかいですね。
毛先を全く切らずにこの形に揃えてるので、
あ
肌当たりも柔らか、柔らかくて気持ちがいいですし、あの色の、あの取り心地だったり色が乗る感じもすごくスムーズで簡単にできますね。
あ、はい。うん。なるほど。
はい。
พามารู้จักกับแบรนด์ HAKUHODO กันสักหน่อยนะคะ แบรนด์นี้นะคะเขาเป็นแปรงแต่งหน้าคุณภาพสูงมากจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เขาโด่งดังมานานนะคะ แล้วก็เป็นแปรงที่กูรูบิวตี้ต่างๆเนี่ยยกย่องว่าเป็นแปรงที่ดีที่สุดในโลกแบรนด์หนึ่งเลย ก่อตั้งมา สี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ จุดกำเนิดเนี่ยก็คือที่เมืองคุมาโนะค่ะ ซึ่งจะเป็นแหล่งผลิตพู่กันคุณภาพดีที่สุดของประเทศญี่ปุ่น เขาก็มีประวัติยาวนานมากว่า สองร้อย ปีซึ่งจุดเด่นของเขาก็คือแปรงแต่งหน้าทุกชิ้นจะเป็นงานทำมือค่ะ โดยใช้เทคนิคดั้งเดิมการจัดเรียงหัวแปรง โดยช่างฝีมือที่มีทักษะสูงประณีต โดยการเรียงเส้นต่อเส้นไม่มีการตัดเลย
ทุกคนน่าจะเห็นนะคะว่าตัวแปรงของ HAKUHODO เนี่ยเขาจะมีหลายสีใช่ไหมอันนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นสีส้มนะคะ แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแทนที่เขาจะเรียกคำว่า orange นะคะ orange นะเขาไม่ได้เรียกคำนั้นเขาเรียกว่าชุยโรซึ่งสีเนี้ยเป็นสี original เป็นสีคลาสสิกของแบรนด์นี้เลยนะคะ
นิยามของสีนี้นะคะ คือแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณค่ะ ประกอบกับตรงด้ามเนี่ยเป็นทองแท้ ยี่สิบสี่ เค ให้ความหรูหรานะคะ เรียกว่าเป็นรุ่น Exclusive ที่น่าสะสม
ตัวขนนะคะขนเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากสะสมอยากได้ความแบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็น original ของแบรนด์ HAKUHODO นะคะ ก็นี่เลยค่ะ จัดไปเลยค่ะรุ่นนี้นะคะ หรือว่าใครที่แบบอ่ะอยากได้แบบหลากหลายนะคะ เน้นการใช้งานนะคะ ก็เลือกเป็นรุ่นแบบนี้ก็ได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามาจัดแสดงเยอะมากๆ เกือบเกือบทั้งหมดของที่ญี่ปุ่นที่มีเลยนะทุกคนเยอะจริงๆนะคะ อยากให้มาลองกันค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้แปรงนี้เดี๋ยวต้องขอถามทางคนญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ ว่าเขาจะแนะนำเป็นแปรงตัวไหนนะคะสำหรับเริ่มต้นเนาะなんか使ってない人だったらおすすめありますか？
まずパウダー用としてはこちらが一番人気のタイプなんですけれども、はい、もうあの綺麗に下から毛先がこう見えてるので、こう取ったらすでにこちらに薄く綺麗に色が取れるので、それを移し替えるようにしてこう使っていただくと綺麗にパウダーが薄く乗ってくれます。
ตัวนี้ต้อง recommend จริงๆทุกคนเพราะว่าใช้อยู่นะคะ นอกเหนือจากที่แบบใช้ปัดแป้งได้แบบโอ้โหหน้าเนียนมากทุกคน แล้วก็ใช้เป็นแบบพวก shading ใครที่แบบอยาก shading แต่แบบไม่ไม่อยากได้สายฝออ่ะอยากได้สายแบบญี่ปุ่นนัวๆแบบว่าเบาๆนะคะ ใช้อันเนี้ยเลิศจริงๆค่ะじゃあ次はどちらがいいですか？
次は先ほどご紹介したこちらチーク用の筆なんですけれども、同じような感じでちょうど程よい大きさにできてるので、入れたいところにこう色を置いてから周りをなじませると綺麗にグラデーションが入るので、チークが左右のバランスが苦手とかボテッと乗ってしまうっていう方も失敗せずに乗せていただけます。
เป็นแปรงปัดแก้มที่บอกได้เลยนะว่ามือใหม่ยังไงนะคะ แตะไปที่บลัชอันไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่มีทางแบบว่ามันจะเป็นแบบก้อนๆนะทุกคนมันนวลมันเนียนละเอียดมากๆนะขนแปรงของเขาแบบนุ่มฟูแล้วก็แบบเกลี่ยสีได้ดีนะคะ จิกสีได้ดีแล้วก็เกลี่ยได้ดีมากๆค่ะ
目元用の筆なんですけれども、人気なのがこちらとこちらと、まあ、さんぼん使うとすごく使いやすいですね。あのこちらのタイプで、あのこちらもふわふわとした穂先になってるので、あのとても薄く綺麗に広い、広めのところに、これヤギの毛ですね。広めのところに色をこう乗せていただいて、こちらは乗せた色をなじませたりブレンドしたりする筆ですね。なので、あの不自然に色があの乗っているところを、その境目をこうブレンドしてあげることでとっても自然な仕上がりになりますので、これいっぽん持ってるとすごくいいです。で、目の際用の小さいものがあると、まあ、ブラックとかブラウンのようにすごくあの締めの色ですね。深みのある色って失敗しづらいですし。
สำหรับแปรงอายแชโดว์เขาแนะนำสามรุ่นนี้นะคะ ก็คือซื้อ สาม รุ่นนี้เนี่ยใช้ได้เลยยาวๆนะคะทุกคนเขาอาจจะมีราคาที่แบบสูงนิดนึงนะทุกคนแต่บอกได้เลยว่าคุณภาพมันไม่เหมือนกับที่อื่นจริงๆนะคะ ว่ามาลองลงทุนกับอันนี้ดูนะคะ ความแตกต่างของการแต่งหน้าต่างกันจริงๆเมคอัพเหมือนกันนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะแบบเนียนแล้วก็ฟุ้งสวยต่างกันจริงๆนะคะ โดยเฉพาะแปรงของอายแชโดว์อันนี้ก็เห็นชัดมากๆนะคะเนี่ยอยากจะให้ลองจริงค่ะทั้งสามแปรงนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากซื้อเป็นเซตนะคะทุกคนนี่เขาแนะนำเป็นเซตนี้นะคะ จะเป็นเซตที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยค่ะ จะเป็นเซตสามชิ้น มีแปรง cheek ตัวเทพด้วยนะคะ แล้วก็มีแปรงอายแชโดว์อีก สอง ชิ้นมาพร้อมซองนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าแปรงที่มาเป็นเซตแล้วก็ display อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีขายตลอดนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยหอบหิ้วมาจากญี่ปุ่น ใครดูคลิปนี้ไม่ต้องลังเลนะคือรีบมาเลยนะคะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆนะคะ ส่วนแปรงที่เป็นเซตนะคะ แล้วก็มีขายอยู่ที่สยามทาคาชิมายะนะคะ จะเป็นเซตนี้นะคะ ซึ่งเซตเนี้ยต้องใช้อยู่แล้วแบบดีมากๆนะคะ จะอยู่ที่ หมื่นห้าร้อย บาทได้ทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แบบขายดีมากๆ แล้วก็อันนี้เนี่ยมีจำหน่ายตลอดนะคะ ที่ SIAM Takashimaya แต่ว่าถ้าเป็นเซตอื่นๆนะคะ ก็คือจะมีแค่ช่วงอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ
ใครที่สนใจก็รีบพุ่งตัวกันมาได้ที่ SIAM Takashimaya ICONSIAM ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนี้เท่านั้นค่ะ โอเค คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เจอกับแป้งใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ